And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ทุกคนครับ ผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ เวลาเราค้นหา Bayer 04 Leverkusen นะครับ เมื่อกี้ผมค้นหาตกใจแล้วดูดิ <laughs> มีจุดพลุบนหน้า Google ฉลองแชมป์แล้วก็มีโลโก้ของ Leverkusen แชมป์บุนเดสลีกาลอยขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ โอ้โห นี่ Google ถือว่าละเอียดมากนะครับ เวลามีเทศกาลหรือมีแบบพวกกระแสอะไรนะครับเขาก็จะเอามาใส่ในแอนิเมชันในหน้า Google เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาจัดทีมแล้วกันนะครับสำหรับ Bayer Leverkusen นะครับผมแต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ย Leverkusen ไม่ใช่ partner นะครับไม่มีลิขสิทธิ์บน eFootball แล้วนะครับจัดทีมมันก็ยากหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเราจะจัดทีมแบบไหนดีนะครับผมคือบอลเยอรมันบางทีเราก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากนะครับผมแต่ว่ากระแสของชาบี้อลองโซมันมาจริงๆนะครับผมขอเลยจัดแบบนักเตะที่ลงสนามมากที่สุด 11 ตัวจริงแล้วกันนะครับผมบางคนยังมีตัวเก่าๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปตามนี้แล้วกันนะครับใครอยากจัดเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมก็จัดตามผมได้นะครับไปดูในเกมกันดีกว่า ผมมี ID ที่ผมเคยทำ full team Bayer Leverkusen ไว้ณตอนนั้นเนี่ยยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมก่อนหน้านี้ที่ยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมยังมีการ์ด Player of the Week นะครับผมการ์ด Club Selection อยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะเคยมี Club Selection ของ Leverkusen มาด้วยนะครับผมบางคนน่าจะมีทีมที่สวยกว่าผมเยอะอะใครที่ทำ full team Leverkusen ไว้ตอนนั้นก็น่าจะเปิดตามล่าการ์ด Club Selection อยู่นะแต่ว่าก็จะมีการ์ดเขียวออกมาเป็นพักๆนะครับผมอันนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาลองไล่ใหม่นะครับใครที่อยากทำตอนนี้เนี่ยก็ไล่ทำตามผมก็ได้นะครับผมเราก็คอนเซปต์คือเราจะดูว่าตัวเก่าเรามีหรือเปล่านะครับมีใครบ้างนะครับถ้าตัวเก่าตัวไหนไม่มีเราจะไปซื้อการ์ด standard นะครับแล้วซื้อแบบไหนต้องเลือกชาติอะไรอะไรยังไงเดี๋ยวทำไปพร้อมๆผมก็ได้นะครับผมไปก่อนอื่นนะครับผมขอไปซื้อโค้ชก่อนแล้วกันนะครับทีมที่ดีต้องมีผู้นำด้วยนะครับผมชาบี้อลองโซตอนนี้ผมมีอยู่470 ทองนะครับเพิ่มว่าเมื่อกี้ login มาได้อีกเพิ่มอีก50 ทองนะครับผมก็ครบ500 ทองพอดีเลยนะอ่ะไปซื้อโค้ชกันก่อนนะครับแน่นอนต้องเขาคนนี้นะครับชาบี้อลองโซ่500 ทองที่ส่งคุณค่าเก็บมาเลยจ้าโอเค แล้วก็เปลี่ยนป้าบเข้าไปป้าบเข้าไป change manager ครับชาบี้อลองโซมาแล้วคนแรกครับผมแล้วก็เปลี่ยน line up เป็น team play style นะครับผม quick counter โอเค เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไล่ซื้อนักเตะกันนะครับ โดยเราจะเรียงตามลำดับนักเตะที่ลงสนามมากที่สุดนะครับผมจากมากไปหาน้อยนะครับ ถ้านักเตะมีที่ใน ID เก่าเรานะครับผมเราก็จะจับลงทีมไว้นะครับเห็นไหมผมมี 2 คนนะครับพาลาซิออสกับชิลิมี่ฟิมปงนะครับผมมีแล้ว 2 ตัวนะฮะ โดยเราจะไม่แคร์ว่าจะต้องเป็นการ์ดของสโมสรนั้นนะครับ เป็นการ์ดทีมชาติได้หมดนะครับ ขอแค่เป็นนักเตะคนนั้นๆนะครับ จับลงให้ครบ11 ตัวจริงนะครับผม เราจะได้ทีมแบบไหนไปดูกันครับ นักเตะที่ลงสนามให้เลเวอร์คูเซ่นมากที่สุดนะครับ รวมทุกรายการเนี่ย คนแรกก็จะเป็นอเลฮานโด กิมาโดหรือว่าอเล็กซ์กิมาโดนะครับ แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนนักเตะทีมชาติหรือยังสัญชาติสเปนแล้วกันนะครับผม ID เนี่ยผมไม่มีว่ะ คือบางคนนะครับอาจจะมี ร่างเก่านะ ร่างเก่าที่เป็นร่างเบนฟิก้านะครับ การ์ดเขียว Player of the Week กิมาโดอเล็กซิมาโดเนี่ย ถ้าเกิดใครมีก็เอามาใส่นะครับ ไปหาในทีมก่อนก็ได้ ถ้าหาไม่เจอมาซื้อการ์ด standard แต่การ์ด standard เนี่ยมันไม่มีว่ะ ผมหาจากสเปนนะครับ แล้วก็หาจากตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ได้แบบนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะแบ็กซ้ายสเปนนะครับผมในแอปก็ไม่มีการ์ด standard บางคนที่มีเก็บไว้เนี่ยอาจจะเป็นการ์ดเก่านะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดจะซื้อใหม่เนี่ยมันซื้อไม่ได้นะครับผมใครมีการ์ดเก่าก็เอามาใส่ได้นะครับอเล็กซ์กิมาโดครับผมแบ็กซ้ายเสียดายไม่มีเว้ยใครที่ไม่มีก็หาซื้อไม่ได้นะครับยังไม่ได้ตัวแรกครับผมคนต่อมาครับคนต่อมานะครับผมอดีตมิดฟิลด์ตัวรับจากอาร์เซนอลกานิตชาก้าครับผมลงสนามไป 41 นัดกิมาโด 42 นัดนะครับเราเรียงลงมานะ 41 นัดนะครับใครมีการ์ดเก่าไม่ว่าจะเป็นการ์ดอาร์เซนอลนะครับผมก็เอามาใส่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ค้นหาตามสัญชาตินะครับผมกดแบบนี้นะฮะเราอยากจะดูในทีมของเราใช่ปะฟิลเตอร์นะครับผมแล้วก็ไปที่ nationality นะครับผมเลือกที่สวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ครับมีหรือเปล่าผมไม่มีใครมีก็เอามาใส่ได้นะครับผมอาจจะเป็นการ์ดอาร์เซนอลหรือว่าการ์ด standard ก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีปุ๊บเราไปหาซื้อครับการ์ด standard นะครับผมแล้วก็เลือกที่ยุโรปนะครับเอาตำแหน่งออกไปนะครับเลือกที่ยุโรปแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ครับเปิบเปิบเปิบอ่ะอันนี้มีอยู่แล้วครับผมกานิตชาก้าครับ 82,000 GP ครับกดซื้อมาเลยป้าบเข้าไป สวยๆครับผมตัวที่1ฮะเราซื้อมาเสริมทัพแล้วล็อกไว้ด้วย เผื่อป้องกันการไปขายเดี๋ยวเผื่อมันจะเป็น Limited Edition ในอนาคตนะครับ อ่ะใส่ไปเลยกลางรับครับตรงนี้ได้มาแล้วเพิ่มเติม คนต่อมาครับ หลายคนบอกว่านี่คือตัวแบกของเลเวอร์คูเซ่นเลยครับผมฟอเรียนเวียสนะครับผมลงสนามไปทุกรายการ 41 นัดเหมือนกันนะครับ บางคนเปิดได้การ์ดเขียว Player of the Week นะครับผมที่ผมเพิ่งจะรีวิวไปนะ อันนั้นเป็นร่างการ์ดทีมชาติเยอรมนีเอามาใส่ได้ครับผมคอนเซ็ปต์ของเราอย่าลืมนะการ์ดไหนก็ได้ขอให้เป็นนักเตะคนนั้นนะครับเอามาใส่ได้เลยนะถ้าใครมีนะครับหรือว่าเราไปค้นหาแบบนี้ก็ได้นะครับผมเลือกฟิลเตอร์นะครับผมเลือกตาม nationality นะครับแล้วก็เลือกเป็นเยอรมนีเนาะเปิบเข้าไป ผมไม่มีครับไม่มีนะฮะไม่มีนะครับการ์ด standard ก็ไม่มีที่ผมเปิดได้การ์ดเขียวตอนนั้นไม่ใช่ ID นี้นะเสียดายมากนะครับผมถ้าเป็น ID เดียวกันน่าจะแจ่มมากเลยนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับผมไปซื้อฮะไปซื้อไม่มีก็ไปซื้อการ์ด standard ครับการ์ด standard นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติแล้วไม่ไปอยู่ในทีมที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับจะไม่มีในเกมนะครับผมเหมือนกิมาโดเมื่อกี้แต่ว่าสำหรับฟอเรนเวียสนะครับติดทีมชาติไงครับก็เลยมีการ์ด standard ด้วยนะครับ 230,000 GP ค่อนข้างแพงด้วยนะครับเนี่ยมีราคานะครับการ์ด5ดาวฮะซื้อมาเลยป้าบเข้ามาปึ้งได้เพิ่มอีก1ตัวครับผมไม่มีตัวนี้ได้ยังไง ถ้าไม่มีตัวนี้จะเป็นเลเวอร์คูเซ่นได้ยังไงใช่ป่ะโอเคครับผมใครมีการ์ดทีมชาติเอามาใส่เลยนะอย่าลืมนะได้เพิ่มอีก1ตัวครับจับลงทีมเปิบยืนตรงนี้เลยนะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับยืนฝั่งซ้ายนี่แหละโอเคได้อีก1ตัวครับคนต่อมาครับโยนัสฮอฟมันครับผมลงสนามไป 38 เกมนะครับ หมายเลข 7 นะครับ ผมไม่มีนะครับ ก็เป็นเยอรมันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเยอรมันเหมือนกันนะครับผมค้นหาในทีมก่อนก็ได้ฟิลเตอร์สัญชาติเยอรมันไม่มี ก็ไปดูการ์ด standard นะครับผมไปซื้อครับไปซื้อปุ๊บปั๊บอันนี้เราเลือกเยอรมันอยู่แล้วนะครับผมจะบางทีบางตัวเนี่ยผมจะไม่ใส่ตำแหน่งนะ ผมจะไม่ฟิลเตอร์ตามตำแหน่งเพราะว่าบางคนเนี่ยนักเตะเขาจะมีการ์ดตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะคลาดสายตาไปมันจะหาไม่เจอนะครับอ่ะนี่เห็นไหมในเว็บไซต์บอกว่าเป็นมิดฟิลด์นะ แต่ว่าในเกมจะเป็น RWF ตำแหน่งหลักนะครับโจนัสฮอฟมันนะครับผมนี่ซื้อมาเลยเป็น roaming flank นะครับเล่นได้ยันแบ็คขวานะครับผมอ่ะกดซื้อมาครับ 51,000 GP ครับผม นี่ได้อีกหนึ่งตัว Limited Edition ไหมเก็บไว้ล็อกไว้ครับผม สวยๆไปครับ ใส่ทีมหน่อย เวลาใส่ทีมเราจะอิงตามตำแหน่งในเกมเป็นหลักแล้วกันเนาะเออยืนตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> ยืนตรงไหนดีวะแบ็คเลยเหรอเออเล่นแบ็คนะอ่ะยืนแบ็คไปก่อนแล้วกันนะยืนแบ็คไปก่อนแล้วกันนะครับเออคนต่อมาครับโจนาธานทาครับเซนเตอร์แบ็คตัวนี้ลงสนามไป 38 เกมแล้วนะครับผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องไปหาในเกมก็ได้ครับผม <laughs> ในเกมเนี่ยเคยมีการ์ด Club Selection 1ครั้งนะครับผมแล้วก็การ์ดที่ใช้ดราก้อนบอลแลกมา 1 ครั้งนะครับโจนาธานทาตอนนั้นเลเวอร์คูเซ่นยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมใครที่ยังมีการ์ดอยู่เนี่ยไปหาได้นะถ้ามี 2 การ์ดนี้นะครับสัญชาติเยอรมนีเซนเตอร์แบ็กนะครับผมก็เอามาใส่ทีมได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเก็บไว้ก็ไม่มีในเกมนะครับผมไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ยังไม่ติดทีมชาติ ถ้าติดทีมชาติเดี๋ยวรอ patch ต่อไปนะครับโจนาธานทาก็จะมีให้เราซื้อนะครับตอนนี้ไม่มีนะฮะคนต่อมาครับเจเรมี่ฟิมปงฮะนี่ปีกตัวจี๊ดนะครับจากแบ็คขวาสู่ปีกขวาเจเรมี่ฟิมปงลงสนามไป 38 เกมนะครับผมมีอยู่แล้วไงนี่ไงตัวนี้ไงผมมีอยู่แล้วนะครับผมเป็นการ์ด Player of the Week การ์ดเขียวนะครับผมใครที่มีอยู่แล้วก็เอามาใส่ทีมได้นะครับตัวนี้เล่นได้แบ็คขวายันปีกอะแต่ปีกสูงไม่ได้นะร่างนี้นะฮะแต่สไตล์ของเขาเป็น attacking fullback นะเป็นแบ็คสายบุกนะครับแต่ผมจะเอามายืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเหมือนผมนะครับใครไม่มีการ์ดเขียวนะฮะก็ไปซื้อได้นะครับผมเลือกที่สัญชาติยุโรปนะครับผมแล้วก็เลือกที่เนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ตัวนี้มีอยู่แล้วครับมีให้ซื้ออยู่แล้วนะครับติดทีมชาติมีอยู่แล้วครับนี่ฮะราคา 70,000 GP นะครับถ้าใครไม่มีก็มาซื้อตรงนี้นะครับแต่ผมมีแล้วผมไม่ซื้อเด้อโอเค ย้อนมา คนต่อมาครับผมมิดฟิลด์ตัวรับโรเบิร์ตเอนดิชนะครับถ้าออกเสียงผิดคนไหนขออภัยนะครับลงสนามไป 36 เกมครับในเกมเนี่ยเคยมีการ์ด Club Selection ออกมาครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นนะครับก็เป็นสไตล์ Box to Box นะครับใครมีการ์ดนี้เก็บไว้ก็เอามาใช้ได้นะครับผมมีการ์ดเดียวนะครับผมแล้วการ์ด standard ไม่มีด้วยนะขอบอกนะครับไม่ต้องไปหานะครับสัญชาติเยอรมนีนะการ์ด standard ไม่เคยมีด้วยนะครับผมก็มีแค่การ์ดนี้การ์ดเดียวนะครับถ้าอยากได้ตัวนี้นะครับยังไม่มีให้ซื้อนะครับแต่ไม่แน่นะอัปเดต patch ต่อไปก็ลองเข้าไปดูการ์ด standard ก็ได้อาจจะมีก็ได้นะครับคนต่อมันครับ <laughs> คนต่อมันเอ็ดมอนด์ทับโซบ้านะครับผมลงสนามไป 36 เกมตำแหน่งในหลักๆเนี่ยจะเล่นเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมเอ็ดมอนด์จะบอกว่าในเกมไม่มีเหมือนกันนะครับผม ในเกมไม่มีเหมือนกันนะครับการ์ด standard เนี่ยเขาจะอยู่สัญชาติเขาจะอยู่ประเทศเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเข้าไปที่แอฟริกานะครับแล้วก็ประเทศเลยครับผมบูกินาฟาโซนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะแล้วลองกดดูนะครับผมไม่มีนะฮะไม่มีนะครับผมเอ็ดมอนด์ทับโซบ้านะครับมีแค่เนี่ยตัวเนี้ยทับโซบ้าเหมือนกันนะครับแต่เป็นอเล็กซานเดอร์หรือสักอย่างหนึ่งนะครับคนละคนกันนะครับอันนี้กองหน้าอันนั้นกองหลังนะครับผมทับโซบ้าเหมือนกันคนละคนนะครับไม่มีอีกหนึ่งนักเตะที่ไม่มีนะครับผมเสียดายเลยไม่เคยมีการ์ดพิเศษด้วยนะครับถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับปีเอโลอิงกาปีเอนะครับผมเซนเตอร์แบ็กสัญชาติเอลกวาดอร์นะครับลงสนามไป 34 เกมในเกมตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีการ์ด standard ด้วยนะครับผมโอ้โหหาโคตรยากอันนี้เป็นการ์ด Club Selection นะครับผมเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเคยเป็น partner อย่างที่บอกไปย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมและตอนนั้นเนี่ยการ์ด Club Selection มารัวๆเหมือนกันนะไอตัวการ์ดเขียวก็มารัวๆเหมือนกันนะครับแต่พอไม่ได้เป็น partner เลยปุ๊บการ์ดหายไปเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เคยมีการ์ดพิเศษเป็นการ์ด Club Selection มาด้วยนะครับใครที่มีเก็บไว้นะก็ลองเอามาใส่ทีมได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็หาซื้อไม่ได้แล้วการ์ด standard ก็ไม่มีนะครับผมคนต่อมาครับผมปีกตัวจี๊ดอีกหนึ่งคนครับอามีนอาดีนะครับผมปีกสัญชาติโมร็อกโกครับผมตัวนี้ลงสนามไป36เกมขออภัย34เกมนะครับลงไป34เกมนะตอนนี้นะฮะในเกมมีไหมมีนะครับผมอ่ะกดเข้าไปที่ Standard Player List นะครับผมหรือว่าดูในทีมก่อนก็ได้เผื่อๆคุณอาจจะเปิดได้มาแบบไม่คาดคิดก็ได้นะครับผมแล้วเข้าไปที่แอฟริกานะครับสัญชาติแอฟริกานะแล้วก็เลือกที่โมร็อกโกครับนี่โมร็อกโกครับผมปึ๊บเข้าไปแล้วถ้าจะให้เจาะจง RWF ครับตำแหน่ง RWF นะครับปึ๊บปีกขวานะครับปึ๊บนี่ฮะตัวนี้เลยหน้าการ์ดมีรูปหน้านะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยมีรูปหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับตอนเปิดตอนซื้อนะครับ 29,000 GP ครับซื้อมาเลยมีหน้าไหมมีหน้าไหมหน้าจริงไหมเฮ้ย การ์ตูนปะการ์ตูนหรือหน้าจริงแต่ก็คล้ายๆนะแต่ยังเป็นหน้าการ์ตูนอยู่ผมว่าหน้าการ์ตูนมีหนวดนิดนึงนะมีหนวดนิดนึงนะอาจจะเหมือนๆหน่อย ซื้อมาเลยครับหน้าจริงเหมือนกันนะหน้าจริงเหมือนกันนะครับซื้อมาแล้วนะครับก็จับลงทีมอันนี้ปีกขวาใช่ไหมเมื่อกี้เราเอาฟิมปงไปเล่นเป็นแบ็คไปแล้วเอ้ยเล่นปีกซ้ายได้ปะเล่นปีกซ้ายได้ไหมเนาะ เล่นปีกซ้ายได้ไหมปีกซ้ายไม่ได้ว่ะอาจจะต้องตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับยืนไปก่อนยืนไปก่อนแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำได้อยู่นะครับมันจะทับตำแหน่งกับฟิมปงว่ะยืนไปก่อนยืนไปก่อนนะเอาให้ครบทีมก่อนนะครับผมโอเคได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับคนต่อมาครับกองหน้าแล้วครับแต่ตอนนี้เจ็บอยู่นะครับอดัมโลเชคครับแต่ก็ลงสนามไปถึง32เกมเลยนะฮะยิงไปแล้ว7ประตูนะครับแต่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่ในเกมมีเหมือนกันในเกมมีเหมือนกันยุโรปนะครับเช็ครีพับลิกครับเช็คเกียร์ครับเช็คเกียร์นะครับนี่ตรงนี้นะฮะแล้วกดเข้าไป position เป็น CF ก็ได้ครับ CF นะครับกดเข้าไปปั๊บครับนี่ฮะตัวนี้ครับผมอดัมโรเชกนะครับ 29,000 GP ครับผมราคาไม่แพงนักเตะ3ดาวครับปึ๊บ หน้าจริงไหมดูดิ เฮ้ยหน้าเหมือนอยู่นะ ใช่ปะ ผมว่าเหมือนอยู่นะล็อกไว้ครับเดี๋ยวเผลอขายโอเคใส่ลงทีมครับ CF นะจะเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึง <laughs> ใส่ไปก่อนป้าบเข้าไป โอเค คนต่อมาครับปีกสัญชาติไนจีเรียครับผมนาธานเทลราครับผมยิงไปแล้ว 6 ประตู จากการลงสนาม 31 เกมนะครับในเกมของเราเนี่ยยังไม่มีการ์ดพิเศษนะครับผมไนจีเรียนี่ครับมีไหมเนาะไม่มีด้วยเหรอไม่มีด้วยว่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยไม่ติดทีมชาติแล้วนะครับเดี๋ยวเอาตำแหน่งออกดิไม่มีครับไม่มีฮะแสดงว่าใครมีเนี่ยจะเป็นการ์ดเก่านะครับคนต่อมาครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ Bayer Leverkusen นะครับลูคัสฮาเดสกี้นะครับลงสนามไป 29 เกม ในเกมเนี่ยเขาก็เคยมีการ์ด club selection อยู่มา 1 รอบนะครับเนี่ยใครมีเก็บไว้ก็เอามาใส่ทีมได้นะครับแต่ถ้าไม่มีนะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อการ์ด standard นะครับการ์ด standard สัญชาติฟินแลนด์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันยุโรปครับฟินแลนด์ position เป็น GK ไปเลยนี่ครับเก่งที่สุดประตูที่ค่าพลังสูงที่สุดแพงที่สุดสัญชาติฟินแลนด์นะครับนี่ซื้อมาเลยนักเตะ4ดาวนะครับผมลูคัสฮาเด็กสกี้ หน้าจริงด้วยโอเค หล่อๆ ป้าบเข้าไป ลงทีมครับปึ๊ดเซนเตอร์ก็ต้องตัวนี้เลยโจซิฟสตานิซิสนะครับผมเซนเตอร์แบ็กสัญชาติโครเอเชียในเกมไม่เคยมีการ์ดพิเศษมาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามุ่งไปที่การ์ด standard เลยนะครับป้าบเข้าไป เซนเตอร์แบ็ก สัญชาติโครเอเชียครับปึ๊บแต่ในเกมของเขาจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับในชีวิตจริงเซนเตอร์นะครับผมแต่ในเกมจะเป็นแบ็คขวาเดี๋ยวมันจะหาไม่เจอถ้าเกิดบางทีเราใส่ตำแหน่งใส่แบ็คขวาไปครับปึ๊บนี่คนนี้ครับผมยืนเซนเตอร์ได้ไหมแบ็คซ้ายแบ็คขวาได้นะครับผม defensive full back แต่ว่าหลักๆเหมือนเขาจะยืนเป็นเซนเตอร์หลักนะครับเราจะเอาเขายืนเซนเตอร์นะครับผมสตานิซิสมา 20,000 GP ใช่ไหมหน้าจริงหรือเปล่า เอ้ยหน้าเหมือนอยู่หน้าจริงอยู่หน้าจริงอยู่โอเค อย่างน้อยๆทีมนี้ก็เคยมีลิขสิทธิ์แสดงว่านักเตะหลายคนก็น่าจะต้องเป็นหน้าจริงๆนะฮะไม่ใช่หน้าการ์ตูนเนาะยกเว้นพวกดาวรุ่งนะครับผมมาจับลงทีมฮะยืนเซนเตอร์ไปเลยปึ๊บเข้าไปขาดอีกแค่2ตัวครับตัวต่อมาครับอย่างเท่เลยฮะ Exequiel Palacios นะครับผมตัวนี้เคยเก่งๆตอนเป็นบอลขาวตอน PES 2019-2020 อ่ะผมเคยทำแบบจัด full team บอลขาวนะตัวนี้ติด top เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นกำลังหลักของ Bayer Leverkusen เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีการ์ดพิเศษออกมาแค่ครั้งเดียวก็คือการ์ดที่ผมมีนี่แหละนะการ์ดเขียว Player of the Week นะครับผมนี่ผมรอไว้แล้วนะครับผมมีครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีการ์ดเขียวนะครับถ้าจะซื้อนะฮะก็ South America นะครับอาร์เจนตินานะครับสัญชาติอาร์เจนตินานะครับปึ๊บเข้าไปเลื่อนลงมาครับนี่ครับตัวนี้ครับ Exequiel Palacios นะครับผม CMF เมื่อก่อนผมจะเรียกว่า Palacios Palacios นะเหมือนกันแหละนะ CMF ก็ซื้อมานะครับแต่ว่าผมมีแล้วนะครับผมไม่ซื้อแล้วกันนะครับผมเหลือเซนเตอร์กับแบ็กซ้ายครับแต่ผมว่าเราต้องเอากองหน้าตัวหลักนะครับหรือว่าดาวซัลโวของทีมเป็นกองหน้าตัวหลักนะครับเขาก็คือวิกเตอร์โบนิเฟตนะครับยิงไปแล้วซัดไปแล้ว18 ตุงฮะในเกมเนี่ยไม่มีการ์ดพิเศษนะครับไม่เคยมีการ์ดพิเศษซะด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะซื้อนะครับก็ CF นะครับไนจีเรียนะครับไม่ใช่โอซิมเฮนผมจะบอกว่าไม่มีว่ะไม่มีในเกมว่ะแสดงว่าเคยติดทีมชาติแล้วไม่ได้ติดตอนนี้นะครับผม patch ล่าสุดไม่ได้ติดทีมชาตินะครับก็เลยไม่มีในเกมนะครับขาดเซนเตอร์กับแบ็กซ้ายเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งที่น่าจะเอามาใส่ทีมแต่ไม่มีในเกมนะครับโอริออนคอสซูนูครับผมเซนเตอร์แบ็กสัญชาติไอวอรี่โคสไม่มีในเกมว่ะลงสนามไป26เกมแล้วนะในเมื่อเราเอาดาวซัลโวของทีมไม่ได้นะครับเราก็มาเอาตัวนี้นะครับ <laughs> ต้องอย่าลืมเขานะครับแพทริกซีครับผมฤดูกาลนี้ลงสนามไป 24 เกมทำไป 11 ประตูนะครับใครมีการ์ดไหนอยู่ก็เอามาใช้ได้นะครับเนี่ยมีการ์ดพิเศษออกมา 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็เป็นสไตล์ Deep Lying Forward หมดเลยนะฮะ CF ยุโรป เช็กเกีย คนแรกเลยครับผมแพทริกซิกนะครับ 76,000 GP ฮะซื้อไปเลยเปิบเข้าไปหน้าจริงอยู่แล้วครับผม นี่ยิงอย่างหนักเลยนะ ฟุตบอลโลกจำได้ปะเปิดเข้าไปใส่ทีมครับขออนุญาตนะเอาตัวนี้เป็นตัวสำรองก่อนแล้วกันนะเอาแพทริกซิกเป็นตัวจริงครับปึ๊บเข้าไปยังขาดเซนเตอร์กับแบ็คอยู่เหมือนเดิมผมจะบอกอย่างนี้ครับทุกคนทีนี้เราหมดหน้าตักแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ครบ full team เลยนะอันนี้คือเคยอยู่แมนยูป่ะประตูไงประตูเราได้แล้วนะครับผมบรรดาตัวที่เหลือครับตัวนี้ก็ไม่ใช่กองหลังอีกนะยืนกองหลังไม่ได้นะครับผมอามิลี่อันนี้เป็นกองหน้าอีกนะเราไม่ต้องการกองหน้าแล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอีกนะตัวนี้ก็ไม่มีอาตูนี่ก็ไม่ใช่อาตูที่เคยอยู่บาซ่าลิเวอร์พูลไม่ใช่นะคนละอาตูนะครับแบ็คขวาอาตูนี่ก็ไม่มีในเกมอีกนะครับอันนี้ก็เป็นประตูอีกอันนี้ก็ไม่ใช่กองหลังอีกกองหน้าอันนี้เด็กเก่าแมนยูนะครับโฟซูเมนซ่าเนี่ยตอนนี้แต่ว่าซีซั่นนี้ไม่ได้ถูกใช้เลยนะครับคือยังไม่ได้ลงสนามเลยนะครับในเกมก็ไม่มีนะฮะไม่ได้ติดทีมชาติด้วยข้างล่างนี่คือไม่มีเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้มีในเกมเลยนะครับผมหมายความว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในการจัดทีมในเกมนะผมจะได้ทรงประมาณเนี่ยแค่เนี้ยทุกคนแบบลงสนามเยอะๆมันก็ไม่มีในเกมนะฮะนี่แหละประเด็นนะครับผมคือถ้าจะจัด full team Bayer Leverkusen จริงๆเนี่ยหนึ่งคุณต้องมีการ์ดเก่าเก็บไว้นักเตะบางคนยังมีการ์ดเก่าอยู่นะครับก็ยังสามารถเอามาใช้ได้เกมไม่ลบนะครับผมแต่ถ้าจะซื้อใหม่มันก็ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ2ตัวบางตัวเนี่ยมันไม่มีในเกมจริงๆนะครับเขาจะมายืนแบบนี้เหรอยืนแบบนี้เหรอเนี่ยมีแค่นี้นะที่ผมหาได้นะครับแต่มันจะมีตัวอื่นอีกแต่มันไม่ใช่ตำแหน่งนั้นๆนะครับอย่างเซนเตอร์อีกตัวเดียวมันหาไม่ได้จริงๆนะฮะใครหาได้บอกหน่อยนะครับผมก็ได้ทรงประมาณนี้แล้วกันนะมันค่อนข้างยากลำบากนิดนึงถ้าเกิดนักทีมที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับมันและดันได้แชมป์ด้วยนะยังดันเก่งด้วยนะตอนนี้นะฮะก็ได้ทรงประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลายังไงก็จะเอาไป up level นะครับ up level เนี่ยเราไม่ต้องไปกดอัพเองก็ได้นะเปลืองนะครับคุณเอาไปปั๊ม up level แบบในโหมด My League ก็ได้นะครับในโหมด Golden Goal ก็ได้นะครับหรือว่าเมื่อก่อนนี้มันจะมีสัปดาห์ที่แล้วเนาะจะมี Beat the Clock เนาะ up level ได้ง่ายมากนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีละอ่ะสรุปนะครับจัดทีม Bayer Leverkusen ณตอนนี้สำหรับผม ได้แค่นี้นะครับแต่บางคนอาจจะสวยกว่านี้ หรือบางคนอาจจะเก็บไว้นานแล้วนะครับบางคนเป็นสายฟันพันธุ์แท้เนี่ยเก็บไว้นานแล้วนะครับผมก็เอามาโชว์หน่อยนะครับทักแชทมาที่เพจก็ได้อยากโชว์ให้เพื่อนๆเห็นว่าทีม Bayer Leverkusen ผมสวยแบบนี้เลยนะครับเฮียอยากให้เพื่อนๆดูนะครับทักแชทมาที่เพจ bomzaghi4 ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครจะจัดณตอนนี้นะแบบเริ่มจัดณตอนนี้นะมันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับผมยังขาดตำแหน่งด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดอะไรมากนะครับคุณก็ไปเพิ่มตำแหน่ง มันจะมีมิดฟิลด์บางตัวที่ผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับเอาไปเพิ่มตำแหน่งแล้วก็เอามายืนเป็นเอาชาก้ามายืนเป็นเซนเตอร์แบบนี้นะและเอาเซนเตอร์อีกคนนึงเนี่ยที่ขาดอยู่เมื่อกี้เอามาใส่ทีมก็ได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นลูกเล่นไปนะตอนนี้ก็ต้องทำได้แค่ประมาณนี้นะกันนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โหคลิปนี้นั่งหาข้อมูลนั่งทำ3 ชั่วโมงนะเนี่ย <laughs> ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ